วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาเร่งราก เพื่อรดต้นกล้าให้รากแข็งแรง สดชื่น โตไว ส่วนผสมก็มีตามนี้เลยนะฮะ จะมีเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้หนึ่งขวด ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นให้นำส่วนผสมทั้งหมดมาใส่ในถ้วย แล้วก็โคเลโคเลเข้าด้วยกัน วิธีการใช้ให้เพื่อนๆนำน้ำยาเร่งรากที่เราทำหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำเปล่าสองลิตร แล้วนำไปพ่นฉีดต้นกล้า ฉีดได้กับพืชทุกชนิดเลยนะฮะ ส่วนน้ำยาที่เหลือเราก็เก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้เป็นเดือนๆเลยนะฮะ เพื่อนๆที่ชอบปลูกต้นไม้ก็ลองทำดูนะครับ